มีเจ้าของกิจการโรงแรมท่านหนึ่งนะคะ มาเรียน private coaching กับครูฝน โดยโจทย์ที่เขาบอกกับครูฝนว่าครูฝนคะเขาเป็นเจ้าของโรงแรมที่อยู่บนเกาะเขาต้องเสียค่าเช่าเดือนละหลักหลายแสน เขาต้องมีค่าใช้จ่ายที่จ่ายเงินเดือนพนักงานเยอะมาก แต่ปัญหาตอนนี้ที่เขาประสบก็คือเขาไม่มีเงินจะจ่ายค่าเช่าแล้วก็พนักงานแล้ว เพราะยอดจองของโรงแรมของเขามันลดลง ลูกค้าที่มามันน้อยลงแต่ก่อนเขาเป็น top ตลอดมีคนจองเต็มตลอดตอนนี้มันเริ่มร่อยหรอแล้วครูฝนช่วยเขาทำการตลาดออนไลน์ได้ไหม ซึ่งหลังจากที่ครูฝนช่วยเขาไปนะคะ ปรากฏว่าลูกค้ากลับมาจองเต็มค่ะ เต็มไปถึงปลายปี แล้วก็ไม่ต้องไปคอยออกบูธที่เสียค่าบูธเป็นหลักหลายแสนแล้ว เพราะเขาเองสามารถทำสื่อออนไลน์ของเขาที่ยิงตรงไปถึงลูกค้าได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านอะไรเลย แล้วก็ขายได้ง่ายๆ สบายๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการ แล้วคุณอยากให้ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจอสังหาของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คุณฟังตรงนี้เลยนะ ที่ครูฝน coaching เขาไปเดี๋ยวครูจะให้คุณเลย อันดับที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาต้องทำคือกลับไปดูซิว่าลูกค้าหลักของเขาเป็นใครมาจากไหน และทำสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือโพสต์ที่ยิงตรงไปที่เขา ขอให้คุณเข้าไปในโลก Facebook โลก TikTok เอาธุรกิจคุณเข้าไป present ว่าคุณมีของดียังไง บริการดีแบบไหน โรงแรมคุณเจ๋งยังไง เอาลงไปค่ะ เพื่อให้เขาเห็นแล้วเขารับรู้ เมื่อคุณทำคลิปที่ลูกค้าเห็นแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือต้องมีระบบหลังบ้านที่ดี ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยลูกค้าเห็นโรงแรมคุณแล้วสนใจอยากจองพิมพ์ทักไปในช่องทาง inbox ปรากฏว่าสนใจค่ะ แต่คุณไม่ตอบผ่านไป สาม วันหรือผ่านไป เจ็ด วันคุณค่อยตอบ คุณคิดว่าจะปิดการขายได้ไหมลูกค้าค่ะเขาก็ไปจองโรงแรมอื่นก่อนแล้ว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องรู้จักการทำการตลาดในโลกออนไลน์ และต้องรู้จักพฤติกรรมของลูกค้าที่ซื้อจากออนไลน์ เขาต้องการการตอบที่ท่วงที ระบบหลังบ้านของคุณต้องดี ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากจะเอาธุรกิจโรงแรมของคุณ ธุรกิจอสังหาของคุณเข้าสู่ในโลกออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือคอนเทนต์ยิงตรงกับลูกค้า และมีระบบหลังบ้านจัดการที่จะปิดการขายให้ลูกค้าอย่างทันท่วงที ซึ่งตอนนี้ค่ะครูฝนเห็นแล้วว่าเอ้ยที่เราทำมาเนี่ยประสบความสำเร็จมาก ลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของโรงแรมบอกโหสบายใจมากเลยแต่ก่อนที่ต้องไปออกบูธเป็นแสนๆต้องคอยกังวลว่าจะมีเงินพอจ่ายลูกน้องไหมตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้ว มีแต่แบบเราจะขยายสาขาไหมเราจะเพิ่มยังไงดีนะคะ ซึ่งถ้าวันนี้ค่ะ คุณเป็นคนนั้นเหมือนกัน แล้วคุณก็อยากให้กิจการของคุณกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งครูฝนออกโปรแกรมใหม่นะคะ ที่จะสอนผู้ประกอบการโดยตรง ในโปรแกรมนี้นะคะครูฝนจะสอนเทคนิคที่จะทำให้คุณเนี่ยทำสื่อการตลาดเข้าสู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างง่าย ๆ โดยที่คุณเข้าใจถึงลูกค้ายิงตรงลูกค้าเลย อันดับที่สองค่ะครูฝนจะสอนให้การเซตระบบให้ เพราะว่าส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้มีระบบที่สำเร็จรูปเราจะเหนื่อยมากนะคะ ที่จะต้องมาเรียนรู้หรือทำใหม่ ดังนั้นเนี่ยระบบออนไลน์หรือระบบแอดมินหลังบ้าน ถ้าคุณทำไว้ถูกต้องต้องตั้งแต่แรกคุณจะไม่เหนื่อยเลย แล้วอีกหน่อยค่ะ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปออกบูธอะไรให้เปลืองเงินแล้วนะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยคุณสามารถยิงตรงได้ถึงเขาเลยนะคะ สนใจแล้วนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE at s i t u m f o n ค่ะ